คุณแม่หลังคลอดที่ให้นมลูกหรือไม่ได้ให้นมลูกสามารถรับแคลเซียมได้จากอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่หลังคลอดไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงการรับแคลเซียมของคุณแม่หลังคลอดค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือคุณแม่หลังคลอดโดยเฉพาะคุณแม่ที่ให้นมลูกเนี่ยแคลเซียมก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณแม่จะต้อง มีอยู่นะคะในร่างกายเพราะยิ่งเราให้นมลูกนะคะแคลเซียมก็จะต้องถ่ายทอดไปหาลูกได้เช่นกันวันนี้จะพูดถึงอาหารนะคะที่มีแคลเซียมที่คุณแม่หลังคลอดหรือคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยสามารถรับได้จากอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็มาจากนมนั่นเองค่ะ ชนิดแรกนะคะก็คือนมค่ะคุณแม่นมพร่องมันเนยนะคะที่ทำจากนมวัวจะมีแคลเซียมที่สูงนะคะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับร่างกายเพราะฉะนั้นหากเป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วแนะนำว่าให้ดื่มนมพร่องมันเนยหรือนมขาดมันเนยจะดีกว่ายกเว้นว่าคุณแม่ท่านนั้นมีร่างกายที่ผอมแห้งแรงน้อยนะคะยังต้องการไขมันจากนมก็ควรจะดื่มนมจืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอ สิ่งที่สองนะคะที่เราจะรับแคลเซียมได้ก็คือโยเกิร์ตหรือว่าชีสค่ะโยเกิร์ตแล้วก็ชีสเนี่ยมีแคลเซียมสูงเช่นกันนะคะคุณแม่ทั้งแคลเซียมทั้งโปรตีนสูงเพราะฉะนั้นคุณแม่อาจจะทานโยเกิร์ตเป็นอาหารว่างระหว่างมื้อก็ได้หรือจะทานชีสเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ อันที่สามค่ะคุณแม่คือนมอัลมอนด์นะคะนมอัลมอนด์เนี่ยจะเป็นนมที่ปราศจากไขมันอิ่มตัวนะคะคอเลสเตอรอลน้อยมากแล้วก็ให้แคลเซียมสูงนมอัลมอนด์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่คุณแม่จะได้รับแคลเซียมช่วงหลังคลอดนั่นเองนมที่สี่ก็คือข้าวโอ๊ตค่ะนมข้าวโอ๊ตเนี่ยมี ไฟเบอร์สูงนะคะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีด้วยนมข้าวโอ๊ตก็เหมาะสำหรับคุณแม่ที่แพ้นมวัวนะคะนมที่ห้าคือนมถั่วเหลืองค่ะคุณแม่นมถั่วเหลืองก็เหมาะสำหรับคุณแม่ที่แพ้นมวัวมีไฟเบอร์สูงมีแคลเซียมสูงนะคะแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยแต่คุณแม่ที่ทานนมถั่วเหลืองนะคะถั่วเหลืองก็เป็นถั่วชนิดหนึ่งถ้าดื่มเยอะเกินไปก็มีผลทำให้คุณแม่ท้องอืดหรือว่าลูกท้องอืดได้แต่ทานได้นะคะวันละไม่เกินสองแก้วนะคะไม่อืดนะอันที่สามก็คือนมเปรี้ยวค่ะคุณแม่นมเปรี้ยวก็ดีมีประโยชน์นะคะเพียงแต่ว่าจะมีน้ำตาลค่อนข้างสูงอ่านมเปรี้ยวก็จะช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะไม่ให้ท้องคุณแม่ผูกแต่นมเปรี้ยวก็ไม่ควรที่จะทานเยอะเกินไปหากเราให้ลูกกินนมแม่นมเปรี้ยวก็อาจจะส่งผลให้ลูกไม่สุขสบายท้องได้ถ้าหากเราดื่มเยอะจนเกินไป อันที่สามนะคะ สิ่งอาหารที่คุณแม่จะได้รับแคลเซียมก็คือปลาเล็กปลาน้อยหรือว่าผักใบเขียวนะคะ แคลเซียมไม่ได้มีจากนมเท่านั้น ผักตามฤดูกาลผักของบ้านเรานะคะ ก็มีแคลเซียมเยอะนะ เช่นผักใบเขียวผักคะน้าชะอมอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ หรือว่าปลาเล็กปลาน้อยก็ให้แคลเซียมเยอะเช่นกันปลากระป๋องอ่าปลาซาดีนก็มีแคลเซียมนะ เพราะฉะนั้นคุณแม่หลังคลอดโดยเฉพาะคุณแม่ที่ให้นมลูก หากอยากรับแคลเซียมไม่ควรจะรับจากนมเท่านั้น ควรทานจากอาหารหลากหลายที่โค้ชแนะนำไปนั่นเองค่ะ ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆ ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูก โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์สอนคุณแม่ดูแลครรภ์และคอร์สออนไลน์สอนคุณแม่ดูแลลูก เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ยังไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์และก็ในการดูแลลูก หากคุณแม่ท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาที่ inbox เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กได้เลยนะคะ สำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ